Target เพิ่มขึ้นทุกเดือนทุกปี ไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรดี อย่าลืมรับชมคลิปวิดีโอตอนนี้ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์บีครับ
สวัสดีครับเทรนเนอร์บอลลี่ครับ
วันนี้นะครับเราจะมาคุยกับเรื่องที่ผมเชื่อมั่นว่านักขายหลายคนอยากรู้แน่นอนก็คือว่าเรื่องของ Target นะครับ หรือว่าได้ยอดได้เป้ามาแล้วเนี่ยจะต้องทำอย่างไรครับ
หลายๆคนที่เป็นนักขายมือใหม่
ครับ
อ่าพอเข้าไปทำงานเสร็จปั๊บ
อ่า
อ่าผู้จัดการแจกเป้าเข้ามาปั้งเลยคราวนี้
ปัง ซึ่งจะมีบางคนก็ได้เป็นรายปีแต่มาทั้งปีเอาไปเลยสมมติปีนี้
อ่ารายปี
เธอต้องไปทำสิบล้านบาทนะ
อ่าโยนไปเลยสิบล้านคราวนี้เลย
เดี๋ยวอ่าบางคนก็บางทีก็ใจดีหน่อยได้ได้ได้เป้ามาเป็นไตรมาสสามเดือนอ่าไตรมาสนี้สามเดือนอ่าไปจัดการเองนะเดือนหนึ่งอาจจะปิดไม่ได้เดือนสองปิดได้เดือนสามปิดมา
อ่า ไตรมาสแบ่งกันไป อืม
cover เดือนหนึ่งอันนี้ก็แล้วแต่จัดการหรือบางคนก็ได้เป้าเป็นรายเดือนใช่ไหมครับทีนี้ไม่ว่าคุณจะได้รับเป้าเป็นรายปีรายไตรมาสหรือรายเดือน
อืม
เราจะจัดการยังไงบ้างกับเป้าที่ได้รับมานะครับต้องติดตามชมในคลิปนี้ครับ
อ่าครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกครับพอหลายๆคนได้เป้ามาเสร็จปั๊บ
ครับ อืม
ปั้งเข้ามาคราวนี้เริ่มมึนตอนมาคุยงานก็รู้สึกว่าเอออยากได้งานนะคิดว่าน่าจะขายได้แหละแต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือพอได้ตัวเลขมาคราวนี้เริ่มไปไม่เป็นละ
เหมือน ครับ อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ในคลิปวิดีโอนี้ครับเราจะมีเทคนิคสำหรับนักขายมือใหม่ที่เราจะมาให้เรียกว่าเป็นเป็นคำแนะนำกันเนาะว่า
ครับ เป็น how to start หลังจากได้ target มาทำยังไง
ใช่ครับว่าเราจะทำยังไงข้อแรกนะครับหลังจากที่เราได้เป้าใหญ่ของเรามาทั้งหมดแล้วสิ่งที่ผมอยากให้ทำก็คือให้ทุกคนนะครับเริ่มกลับไปทำในเรื่องของการตรวจสอบข้อมูลการขายเดิม
อ่าเรื่องนี้สำคัญมาก
อ่าโดยเฉพาะ ใช่ครับโดยเฉพาะในหลายๆที่เราแบ่งเป็น area เราแบ่งเป็นรหัสเป็นรหัสเซลล์รหัสนักของนักขายอย่างนี้ครับผมอยากรหัสลูกค้า
ครับ รหัสลูกค้ารหัสอ่ารหัส account ลูกค้า
ทั้งหมดนะครับอยากให้กลับไปดูว่าในในในขอบเขตการดูแลของเราเนี่ย
ครับ
ของเดิมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยยอดขายของเรามันคือเท่าไหร่ยังไงมาจากไหนบ้าง
อ่า อ่าอันนี้ดีมากๆเลยนะว่า สมมติว่าเราได้รับมาเนี่ยเอ่อเอ่อห้าสิบ account นะ
อืม
ในห้าสิบก็จะมีลูกค้ารายเล็กรายใหญ่รายกลางถูกต้องไหมครับเนาะแล้วก็แต่ละรายบางบางทีอาจจะซื้อ
อ่า ครับ
product ตัว
อ่าไม่เหมือนกันอ่า
ตัวตัวเด่นเหมือนกันบ้างไม่เหมือนกันบ้างนะครับฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูให้ได้ว่าลูกค้าเราเนี่ยห้าสิบรายร้อยรายหรือสองร้อยรายเนี่ยมีมีใครบ้างแล้วเขาซื้ออันไหนบ้างนะครับเนาะ
อ่าใช่ครับตรงนี้ผมอยากให้นักขายหลายๆคนนะครับคือหาวิธีแล้วก็ใส่ใจในหาวิธีในการไปหาข้อมูลมานะเพราะว่าผมมาเคยเจอมาค่อนข้างเยอะก็คือหลายๆครั้งผมมักจะถามนักขายหลายๆคนนะครับว่าอ้าวแล้วรู้ได้ไงว่าลูกค้าในเขตของตัวเองมีทั้งหมดกี่ร้านกี่
ครับครับ
account กี่เจ้าบ้างอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอ๋อจะรู้ก็ตอนที่มีบิลมาให้เก็บตังค่ะคำถามก็คือแล้วรายที่เขามีกำลังมีศักยภาพแต่ไม่มีบิลให้เก็บเออทำยังไงอ่ะ
ครับ ไง ใช่ใช่ใช่
เออพวกนี้ครับหรือรู้ได้ไงว่าไอ้ที่บิลเดิมที่เขาซื้อให้เก็บตังค์เนี่ยแล้วเวลาเรากลับไปขายเขาอีกรอบนึงเนี่ย
อืม
มัน cover กับที่เขาเคยซื้อเขาเคยซื้ออยู่ปีที่แล้วแสนหนึ่งแต่ปรากฏว่าเห็นบิลอยู่หมื่นหนึ่งและขายหลายคนเชื่อไหมอาจารย์บีเขาคิดว่านะและลูกค้าเจ้านี้มีกำลังซื้อแค่ประมาณหมื่นถึงสองหมื่น
อืม เออ
ทั้งที่ทั้งปีเดิมเคยซื้อเป็นแสน
เออใช่
และเขาก็เลยขายอยู่แค่นั้น
ครับ
อ่า
ก็ทำให้เราพลาดโอกาสไปนะครับเนาะ
ใช่ครับเสียโอกาสมากๆ
เนาะ ใช่จากที่ประสบการณ์ผมนะผมเจอนักขายเนี่ยสำหรับเรื่องการดูข้อมูลน่าจะมีอยู่สองประเภทนะครับสำหรับนักขายนะดูว่าคุณเป็นหนึ่งในสองนี้หรือเปล่านะครับประเภทที่หนึ่งคือไม่สนใจไม่ดูแล้วกันเออ เอ่อตัวเลขปวดหัวขี้เกียจมานั่งดูไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันทำใหม่เองดีกว่าง่ายกว่าคนเดิมทำไงก็ช่างช่างมาแล้วกันเดี๋ยวฉันทำใหม่ลุยใหม่
อ่า ใช่บางบางบางที่มีเครื่องมือแค่คีย์คอมพิวเตอร์นิดเดียวรู้แล้วเอ่อคีย์แท็บเล็ตนิดเดียวรู้แล้วแต่ไม่ดู
เออ ครับ เออเออ ไม่ดูนะครับนะซึ่งบอกว่าอันเนี้ยถามว่าผิดไหมก็อาจจะทำให้คุณทำงานเหนื่อยหน่อยเพราะคุณต้องมานั่งแบบว่าคือเหมือนกับว่าแทนที่จะดูว่าคนอื่นเขาหว่านเมล็ดอะไรแล้วบ้างคุณไม่ไม่สนใจคุณไปหว่านใหม่เนี่ยมันมันก็มันก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับนะซึ่งผมว่าโอเคคนเดิมอาจจะบอกว่าคนเดิมมันเขาไม่โปรไม่มืออาชีพไม่เก่งไม่อะไรก็แล้วแต่แต่อย่างน้อยผมว่าถ้าคุณสกรีนดีๆเนี่ยอย่างน้อยคุณ
อ่า อ่า
มันไม่ต้องไปเริ่มจากศูนย์แล้วกลับมุมลูกค้านะครับลูกค้าจะรู้สึกดีด้วยเวลาคุณดูอย่างเช่นบางบริษัทก็จะมีระบบ ซี อาร์ เอ็ม นะครับในการบันทึก call ที่คุยกับลูกค้าประวัติการซื้อประวัติการ greeting ลูกค้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางครั้งถ้าโทรไปแล้วแบบแนะนำแบบไม่รู้จักอะไรเขาเลยเนี่ยเขารู้สึกไม่ดีนะครับแต่ถ้าคุณทำการบ้านมาก่อนดูไปก่อนเนาะแล้วโทรไป greeting หรือไป welcome เขาเนี่ยเขาจะรู้สึกดีว่าอ๋อบริษัทนี้มันมืออาชีพนะมันมีการแบบรับไม้ต่อไม่ว่าคนเดิมจะทำไว้ดีหรือไม่ดีก็ตามอันที่หนึ่งนะครับประเภทไม่ดูประเภทที่สองเป็นไงครับคุณบอลลี่
อ่า ประเภทที่สองก็คือมีให้ดู
แต่
แต่ดูแล้วงงอ่าดูแล้วงงมันดูเสร็จปั๊บเริ่มงงแบบว่าเฮ้ยสรุปมันตัวเลขพวกนี้มันคืออะไรทั้งหมดอ่าเสร็จแล้วก็เลยเอาเป็นว่างั้นสุดท้ายเริ่มดูแล้วเริ่มยากละไม่เป็นไรวางไว้ก่อน
<laughs> เออเออ เออ เออเออ เออ เออเออ
เอาไปขายต่อดีกว่า
เออ
อ่าอย่างเงี้ย
แล้วแล้วอย่างนี้ถ้าดูไม่เป็นเนี้ยทำยังไงได้บ้างครับคุณบอลลี่
อ่าถ้าดูไม่เป็นผมจะแนะนำนะครับว่าในหลายๆองค์กรคือคือบางทีนักขายมือใหม่มักมีความเกรงใจ
อืม อ่าอ่า
เกรงใจคืออะไรก็คือไม่รู้จะถามใครได้ข้อมูลมาเต็มที่เลยอาจจะถามพี่นักขายพี่เซลล์ที่เข้ามาใกล้ๆกันพร้อมๆกันนั่งอยู่ข้างๆแกล้งสะกิดสะกิดอย่างเงี้ยแต่ผมอยากจะบอกว่าบางครั้งครับเดี๋ยวบางทีงงเจองงมันจะกลายเป็นงงหนักเข้าไปใหญ่ผมแนะนำว่าในหลายๆองค์กรครับเรามีคนที่รู้เรื่องข้อมูลพวกนี้เราสามารถปรึกษาได้ไม่ว่าจะเป็นทั้ง
ครับ เออ ครับ Line Manager ใช่ใช่ใช่
หัวหน้างานของเราหรือว่าแม้แต่คนที่เป็นแอดมินน้องที่ support เราพวกนี้ครับคนกลุ่มนี้ทีมนี้เขาจะดูข้อมูลให้เราอยู่แล้วเพราะงั้นผมว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือไม่ต้องไปนั่งงงกันเองเฉพาะในห้องเซลล์ไปถามแผนกอื่นหรือคนที่
ครับ
support เราเนี่ยแหละเออดูซิว่ามันดูยังไงพี่จะดึงข้อมูลพวกนี้ได้จากที่ไหนพวกนี้ครับไปหาข้อมูลตรงนั้น
ครับ ครับ ครับสิ่งที่ผมจะเสริมคือว่าความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดีแต่ไม่ใช่สมบัติของคนสำเร็จนะครับในคนสำเร็จจะไม่ต้องเกรงใจนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าถ้าคุณบรรลุเป้าหมาย Sales Manager ของคุณหรือ Supervisor ของคุณเขาก็ได้เขาเรียกว่ามีคอมคอมทีมด้วยอะเนาะ Commission team ด้วยเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยอย่าเกรงใจถ้าคุณเกรงใจแล้วดูไม่เป็นแล้วปิดไม่ได้สู้คุณแบบว่าไม่ต้องเกรงใจแล้วถามเขานะผมอาจจะมีตอนที่ผมเป็นเป็นเซลล์ผมมีประโยคนึงคุณอาจจะไปใช้ก็ได้นะครับผมบอกกับพี่ที่เป็น
อ่า
sales manager ว่าพี่เอ่อผมจะถามเยอะหน่อยนะพี่จะเหนื่อยกับผมหน่อยนะในช่วงมันเดือนถึงสามเดือนแรกแต่หลังจากนั้นพี่จะสบาย
อ่าฮะ
คือคือผมรู้สึกว่าเราก็ถามเยอะเราก็เป็นเจ้าหนูจำไม่ไง
อ่า
แล้วก็เกรงใจอันนี้ก็ไม่เป็นเพราะเราเป็นเภสัชกรมาก่อนเราก็ขายของไม่เป็นแต่เราก็ promise กับ manager ของเราว่าเหนื่อยกับเราหน่อยนะแต่ว่าหลังจากนั้นนะสามเดือนแล้วพี่จะสบายข้อที่สองคืออะไรครับโค้ชบอลลี่
ข้อที่สองครับหลังจากที่เราดูข้อมูลเรารู้แล้วในการที่ว่าข้อมูลเดิมเนี่ยเขาซื้ออยู่เท่าไหร่เราก็ต้องรักษา
ครับ
ฐานลูกค้าเดิมให้ได้นะครับคือหลังจากที่เรารู้ว่าทั้งหมดแล้วลูกค้าเราซื้อกันอยู่เท่าไหร่สิ่งที่สองที่ต้องทำก็คือให้ขยายยอดขาย
ครับ
โดยที่โฟกัสที่ลูกค้าเดิมของเรานี่แหละ คนที่เรารู้สึกดีๆนี่แหละ
ครับ
คนเดิมเนี่ยไปทำให้เขาได้ของดีๆมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นครับ
อย่างน้อยลูกค้าเดิมเนี่ยประทับใจใน Product ของคุณอยู่แล้วประทับเชื่อมั่นในแบรนด์ของคุณอยู่แล้ว
อ่า ใช่ครับ
มีใหม่อย่างเดียวก็คือตัวคุณนะครับ ตัวคุณอาจจะมาใหม่ เขาจะไม่คุ้นหน้าคุณ
อ่า
อันนี้ก็เป็นเรื่องความสัมพันธ์ ก็สร้างความสัมพันธ์ใหม่ แต่อย่างน้อย Product เดิม แบรนด์เดิม มันทำให้การเริ่มต้นของคุณเนี่ย การ connect แล้วก็ความมั่นใจในการขายในช่วงแรกของคุณเนี่ย
อ่าใช่ครับ
มันมันง่ายกว่าการที่แบบว่า โอ้โห ไปเจอลูกค้าใหม่ Product ก็ใหม่ โอกาสมันไม่ได้มันจะมากกว่าได้ แล้วมันทำให้คุณรู้สึก
ใช่ครับ
fail ว่า เอ๊ะ ตกลงฉันขายไม่ได้หรือเปล่า ฉันไม่เหมาะกับการเป็นนักขายหรือเปล่า หรือฉันขายในอุตสาหกรรมนี้ไม่ได้หรือเปล่า จริงๆไม่ใช่นะครับเนาะแล้วก็ถ้าในลูกค้าเดิมเนี่ย
อือฮึ
ผมแนะนำว่าสมมติคุณได้รายชื่อลูกค้ามา ห้าสิบ ราย ร้อย รายเนี่ย หา ยี่สิบแปดสิบ ให้เจอ มันคืออะไรครับ
อ่า
ยี่สิบแปดสิบ คือไงครับ
ยี่สิบแปดสิบนะครับคือเรื่องของการจัดความสำคัญ
ครับ
จัดความสำคัญมันมีกฎสำคัญมากของโลกนี้ของนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งนะครับชื่อว่าพาเรโตเนาะอันนี้เรียกว่าเป็นกฎของพาเรโตเลยก็คือยี่สิบแปดสิบลูกค้ากลุ่ม
ครับ ครับ ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มักจะสร้างยอดขายถึง
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเรา
อ่าขณะที่ลูกค้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของเราทั้งหมดจะสร้างยอดขายประมาณ
อ่า แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมติเป้าของคุณได้เดือนละ
อ่า
หนึ่งล้านบาทที่คุณต้องทำใช่ไหมครับ ถ้าคุณหาลูกค้า เอ่อ เกรด A ของคุณเจอเนี่ย อาจจะมีแค่ ยี่สิบ รายนะครับ ยี่สิบ รายนะครับ ที่เป็นลูกค้าเกรด A แต่สามารถสร้างยอดขายได้ถึง แปดแสน บาท อันนี้คือคำว่า ยี่สิบแปดสิบ
อ่าครับ
คือลูกค้าจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นท็อปนะครับ สามารถสร้างยอดขายให้คุณ achieve ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับเนาะ อันนี้คือ
อ่า
คือแต่ว่ากลับกันถ้าคุณไม่ ไม่ ไม่ ไม่ค้นหาหรือแยกไม่ออกหรือไม่รู้ว่าตรงไหนคือ potential customer เนี่ย คุณไปจับลูกค้าไอ้ที่เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะวิ่งเหนื่อยมาก จะวิ่งรถไปเป็นร้อยร้อยกิโล
แล้วได้ยอดขายมาอยู่แค่
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อะไรเงี้ยเนาะ ฉะนั้น เอ่อ เซลล์ที่เขาเรียกว่า work smart จะมองหาว่าใครคือ account ที่เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเขาให้เจอ แล้วก็เริ่มไปสร้างโอกาสการขายเพิ่มเติม หรือไปสร้างความสัมพันธ์กับกลุ่มนี้ก่อนนะครับเนาะ
อ่าใช่ครับเพราะฉะนั้นสองข้อแรกเป็นการ
ครับ
อ่าเข้าหาแล้วก็ขายให้กับลูกค้าเดิมนะครับที่เขาคุ้นชินกับเราแล้วจะได้ง่ายหน่อยอ่า
ครับ อ่า ครับทีนี้ครับ โค้ชบอลลี่ เวลาเราไป ไป แม้กระทั่งเราเป็นเซลล์ใหม่เนี่ย บางทีเนี่ยเข้าไปเนี่ย บริษัทหรือหัวหน้าเราก็ตั้งเป้าหมายให้มัน growth อีก เพิ่ม target ไปอีกอะไรเงี้ย
อือฮึ
cover ข้อหนึ่งข้อสองมันไม่พอแล้ว คราวนี้ต้องทำไงครับ ข้อสาม
แน่นอนครับเราในฐานะที่เป็นนักขายสิ่งที่บริษัทหรือองค์กรคาดหวังกับเราก็คือการที่เราจะขยายฐานลูกค้าให้เขาได้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นมันเลยมาถึงข้อสามครับข้อสามก็คือเราต้องเริ่มมองหาโอกาสในการขายกับลูกค้าใหม่ละ
ครับ อ่านะครับเนาะลูกค้าใหม่ก็มองหาลูกค้าที่มี
อ่า
potential อาจจะเป็นร้านใหญ่หรือเป็นรายใหญ่ที่เขามีเขาเรียกว่ามี
อือฮึ
potential อ่ะ
ใช่ครับ
มันมีหลายคนมาถามเหมือนกันว่าระหว่างไปหาลูกค้าที่มีกำลังซื้อมาก แต่ไม่สนิทกับเราไม่รักเรากลับไปหาลูกค้าที่รักเราจังเลย
อ่า
ไปก็คุยแหมเลี้ยงข้าวเลี้ยงหนมเราอะไรเงี้ยแต่กำลังซื้อน้อยไปหาคนกลุ่มไหนดีครับ
อ่าฮะ อ่าฮะถ้าถ้าง่ายๆครับอย่างที่เมื่อกี้บอกกฎพาเรโต แปดสิบ ยี่สิบ บางครั้งลูกค้ารักเรารักเรามากๆเลยดันแต่เขากลับกลายเป็นกลุ่มที่อยู่ใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์เขาจะสร้างยอดขายให้เราเท่าไหร่ครับอาจารย์บี
อ่า แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นเซลล์มือใหม่ เราจัดการลูกค้าเก่าได้แล้ว เราต้องพัฒนาตัวเอง เราต้องหาลูกค้าที่เป็นน่านน้ำใหม่ของเราเพราะฉะนั้นก็ควรจะไปหาลูกค้าที่เขามีศักยภาพ
ครับ ครับ
นะครับ หรือพูดง่ายๆคือมีความสามารถที่จะสร้างยอดขายให้เราซื้อของเราได้มากมากๆนะครับแล้วก็จริงๆไม่ต้องไปกดดันเนาะขนาดที่ว่าบางที่มีลูกค้าใหม่เต็มไปหมดเลยที่แบบตรงนั้นก็ใหญ่คนนี้ก็ใหญ่นี่ก็เจ้าใหญ่
ครับ
และการเป็นเซลล์บางครั้งอะเซลล์มือใหม่อะกดดัน
ครับ
กดดันประมาณว่าอยากจะได้ทุกคนเลยมาเป็นลูกค้า ผมจะบอกว่าเราเป็นคนใหม่เราอย่าไปเร่งตัวเองขนาดนั้น
ครับ
เราค่อยๆเลือกแล้วก็เจาะคนที่จะเริ่มเปิดให้กับเรา
ครับ
นะครับ จริงๆแล้วอ่ะผมว่านะ เราในฐานะที่แบบบริหารทีมเซลล์มา ถ้าเซลล์ใหม่เราคนหนึ่งเปิดลูกค้าให้เราได้แบบ สมมุติในตลาดเรามีอยู่สักสองสามร้อยสามสองสามร้อยราย แล้วเซลล์คนหนึ่งเปิดลูกค้าใหม่เดือนหนึ่งสักหนึ่งถึงสองรายที่เป็นลูกค้าใหญ่ๆนะ potential อ่ะ
เออ
ผมว่าเป็นไงฮะอาจารย์บี
happy แล้วมันก็ happy แล้วครับ
ใช่ไหมแค่นี้ก็มันสร้างโอกาสดีๆได้มากขึ้นแล้วครับ
อืม ต้องบอกว่าข้อนี้คือเรื่องความกล้า ไม่เข้าถ้ำเสือก็ไม่ได้ลูกเสือ
อ่า
เนาะถ้าลูกค้าที่ง่ายแล้วว่างผมเชื่อมั่นว่าคุณเห็นคนอื่นก็เห็นคู่แข่งก็เห็นเขาก็เขาก็กินไปแล้วเรียบร้อย
ใช่ ใช่ครับ
แต่ลูกค้าที่แบบว่าเออแบบยากๆหน่อยเนี่ยมีกำแพงในการเข้าใกล้หน่อยเช่นว่าเขาจะยุ่งตลอดเวลาเขาจะอารมณ์เสียอารมณ์ร้ายซึ่งคนอื่นก็ไม่กล้าเข้าแต่ถ้าคุณเข้าได้เนี่ยโอ้โหคุณก็จะแบบเหมือนกับช่วงชิงหัวหาดหรือว่าเออได้นั้นก่อน
อ่า ครับ ใช่ครับ เป็นเป็น
เออ
Blue Ocean เลยของเราอ่า
เออเป็น blue ocean ก่อนนะ
อือฮึ
นะแต่ว่าถ้าคุณเข้ายากคนอื่นก็เข้ายากเช่นกันนะครับผมเสริมให้ก็คือว่าเริ่มต้นเหมือนกันเข้าอย่าเพิ่งคิดว่าจะไปขายเขาอะไร
ใช่ครับ
ตั้งเป้าที่จะไปสร้าง trust สร้างสายสัมพันธ์ก่อนนะครับเนาะสำหรับผมตอนที่ผมเป็นนักขายเวลาไปหาลูกค้าที่เป็น potential แต่ไม่สนิทเนี่ยผมมักจะหาข้อมูลแวดล้อมก่อนว่าเอ๊ะเออลูกค้ารายเนี้ยเขาชอบอะไรหรอไหนเขาชอบนักขายสไตล์แบบไหนเขาชอบนักขายมาแบบ get to the point เลยบอกมาเลยอะไรยังไงเท่าไหร่หรือว่าชอบแบบนักขายแบบมีความสม่ำเสมอหรือชอบนักขายแบบมาแบบข้อมูลคุณจะต้องรู้ว่าเขาชอบแบบไหนเพื่อเพื่อคุณจะเข้าถ้ำเสือแบบปลอดภัย
อ่า อ่าฮะ ใช่ครับ
ก็โอเคนี่ก็เป็นสามข้อที่เราเตรียมมามอบให้นะครับว่าได้รับ target แล้วจะต้องทำยังไงนะครับข้อที่หนึ่งก็คือการดูข้อมูลให้เป็นนะครับยากหน่อยก็หาพี่เลี้ยงในการช่วยดูนะครับแต่สำคัญจริงๆข้อที่สองการรักษาฐานลูกค้าเดิมนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคือการมองหาโอกาสในการค้นหาลูกค้าใหม่ๆนะครับนะไม่เข้าถ้ำเสือก็ไม่ได้ลูกเสือนะครับโอเคงั้นวันนี้ก็เป็นสามข้อที่เราสองคนคัดสรรมามอบให้กับพวกเราทุกคนนะครับไงก็ขอให้พรทุกคนได้รับ
อ่า อ่า อืม
target แล้วขอให้ achieve นะครับทุกเดือนถ้าในรายเดือนพลาดก็ขอให้ achieve รายไตรมาสสามารถ retro ได้นะครับนะครับก็ขอให้ทุกคนขายดีเฮงๆรวยๆกันทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อให้คุณไม่พลาดทุกคลิปที่เป็นความรู้ดีๆจาก BeyondTraining นะครับท่านสามารถเข้าไปรับชมวิดีโอตอนอื่นรวมทั้งความรู้อีกมากมายนะครับของ BeyondTraining ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท beyond training ดอท in ดอท ที เอช ครับ